นี่คือตัวเมีย มุมขาสวยทุกตัวเลยคอกเนี้ย แม่หมาอายุสามขวบ แต่ว่าให้ลูกคอกแรกนะครับ ตัวเมียของที่บ้านอ่ะ เออถ้า มันไม่แพ้ตัวผู้นะครับ เนี่ยครับ มันไม่แพ้ตัวผู้เลย ความสวยงามความใหญ่ของมันไม่แพ้กัน ที่สำคัญคือมันเป็นลูกไทยแชมป์ โครงสร้างมันดี ตัวผู้ตัวเมียไม่เกี่ยวนะครับมันอยู่ที่โครงสร้างของสุนัข มันอยู่ที่โครงสร้างมันอยู่ที่บรรพบุรุษในการถ่ายทอดยีน มาสู่ลูกมัน พ่อแม่มันสวยลูกมันก็สวยครับ ไอหมาที่มันยืนแบบเนี้ย ตั้งแต่เด็กอะเราจับแล้วมันก็ยืนได้มันยืนได้เพราะโครงสร้างมันเป็นอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่าหมาตัวไหนมันจะยืนได้อย่างนี้ถึงเราจะดัดให้มันถ้ามันยืนไม่ได้อย่างเงี้ยเราจะดัดให้มันมันยืนได้ไม่นาน เพราะว่าโครงสร้างมันไม่ support ให้มันยืนโชว์โครงสร้างมัน ยืนได้สักพักมันก็เมื่อยละ แต่ถ้ามันเป็นหมาฟอร์มประกวดอ่ะคือมันคัดสรรโครงสร้างมาแล้วอ่ะทุกสายพันธุ์อ่ะ มันก็ยืนได้อย่างนี้แหละครับ เพราะมันยืนด้วยตัวมันเอง ไม่ต้องไปพยุงอะไรมากแค่จับคอมันให้มันนิ่ง เนี่ย การจับหมายืนโพสอย่างนี้ครับ มันเป็นการแสดงสรีระให้ผู้ซื้อหรือผู้สนใจเขาได้คอมเมนต์ว่าเออตรงไหนมันเป็นยังไง ตัวมันเป็นแบบนี้หัวมันเป็นอย่างนี้ ขาหน้าขาหลังเส้นหลังมันเป็นยังไงในหมาอายุ เท่าไหนเท่านี้อย่างเงี้ยครับ คือมัน สมควร ที่เราจะจ่ายเงิน ไหมในราคาเท่านั้นเท่านี้เราจะได้เปรียบเทียบได้ ถ้าหมามุมขาอย่างเงี้ยนะครับ มันวิ่งยังไงมันไม่มีเป็นหมาขาเป๋ หมาขาตึงมันไม่มีทางจะเป็นนะครับเนี่ยถ้ามันมีมุมโครงสร้างมุมขาหลังอย่างนี้นะ ยังไงเสียเนี่ยมันมันไม่เป็นหมาวิ่งขาเป๋ หมาขาตึงอะไรเงี้ยมันไม่มีครับเนี่ยผมจับยืนเนี่ยตอนเนี้ย ใช้เวลานานพอสมควรแล้วนะครับ ด้วยที่เขาอายุได้ สี่จะห้าสิบวันอ่ะหมาอายุสี่สิบจะห้าสิบวันอ่ะมันยืนได้ระยะเวลาขนาดนี้ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองจับหมาคุณดู เวลาหมามันคุณมีลูกหมาว่าหมาตัวไหนโครงสร้างมัน support ลองดูว่ามันจะยืนได้ไหม มันจะเมื่อยไหม เนี่ยอันนี้ยืนครั้งที่สองในชีวิตมันนะ มันไม่ได้จับ pose อย่างนี้ทุกวันนะ ถ้าได้ฝึกอะจับ pose ทุกวันอะ มันจะยืนได้นานกว่านี้อีก ที่สำคัญคือสมาธิมันด้วย เนี่ย อันนี้มันเป็นหมาที่มันมีสมาธิ เป็นหมาที่มีสมาธิดี ไม่วอกแวก เขาเรียกว่าจิตประสาท โตมาเนี่ยมันจะเป็นหมาที่ ไม่โกรธง่าย ฝึกง่ายไม่โกรธง่าย หมาที่โกรธง่ายก็คือหมาอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วมันไม่เหมาะสำหรับ สุนัขพันธุ์ใหญ่ ถ้าเป็นหมาพันธุ์ใหญ่เนี่ย มันจะกัดเจ้าของมันได้ครับ ที่มันกัดอะไม่ใช่มันไม่รักเจ้าของ คือมันมันโกรธอะมันทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบของมันอะ
You cannot seem to get to me. I am.